หุ้นน่าสืบในสัปดาห์นี้เป็นหุ้นแบงค์ที่ออกมาปฏิวัติวงการแบงค์ไทย หลังพลิกโฉมปรับโครงสร้างองค์กรเป็น Holding Company เพื่อเป้าหมายการเป็นฟินเทคระดับโลก เรากำลังพูดถึงหุ้น SCB ซึ่งเราจะไปสืบพร้อมกันว่าการขยับตัวครั้งนี้จะทำให้ SCB กลับมาน่าสนใจเข้าลงทุนอีกครั้งหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น SCB ประกาศปรับโครงสร้างการถือหุ้นของกลุ่ม และการนำหุ้น เอส ซี บี เอ็กซ์ เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แทนหุ้นของธนาคารไทยพาณิชย์ โดยคาดว่ากระบวนการทั้งหมดจะแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคมปีหน้า เอส ซี บี เอ็กซ์ จะเป็นบริษัทแม่ของกลุ่ม โดยถือหุ้นในหลายธุรกิจ เบื้องต้นแยกออกมา สิบห้าถึงสิบหก บริษัท เพื่อปลดล็อกข้อจำกัดกฎระเบียบแบบเดิมที่ธนาคารทำไม่ได้ ภายหลังการประกาศปรับโครงสร้างธุรกิจ ราคาหุ้น SCB พุ่งแรงรับข่าวทันที ดีดขึ้นมาทำจุดสูงสุดในรอบกว่า สอง ปีที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท โดยมี สี่ แนวต้านสำคัญอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท เมื่อดูตัวเลขอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญอย่าง อาร์ โอ เอ และ อาร์ โอ อี จะพบว่า SCB มีตัวเลข อาร์ โอ เอ ที่ต่ำมาก โดยในช่วงก่อนโควิด สิบเก้า สินทรัพย์ที่มีอยู่มหาศาลถึง สาม ล้านล้านบาท กลับให้ผลตอบแทนเพียงระดับ สามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับ อาร์ โอ อี ที่ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกจากตัวเลข อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี ที่สะท้อนภาพว่าหุ้นแบงก์อิ่มตัวแล้ว ยังเผชิญความเสี่ยงจากการถูก disrupt ทำให้ SCB เทรดบนค่า พี อี และ Price per Book ที่ต่ำมาก แต่การปรับตัวเป็น เอส ซี บี เอ็กซ์ จึงสามารถประเมินตัวเลขใหม่ด้วยวิธี Sum of the Parts โดยคิดแยกกันระหว่างธนาคารเดิมที่มีค่า พี อี กับ Price per Book ต่ำกว่า กับธุรกิจใหม่ที่แตกออกมาก็จะมีค่า พี อี กับ Price per Book สูงกว่า พอจับมารวมกันค่า พี อี กับ Price per Book ของ เอส ซี บี เอ็กซ์ ก็จะสูงขึ้นได้ การปรับโครงสร้างธุรกิจมาเป็น เอส ซี บี เอ็กซ์ ตามแผนงาน ห้า ปี ตั้งเป้าขึ้นเป็นบริษัทขนาดใหญ่ในระดับภูมิภาคและนานาชาติ ซึ่งจะครอบคลุมการขยายฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นเป็นกว่า สองร้อย ล้านราย ผลักดันการเติบโตของผลการดำเนินงานให้เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า และหวังดัน Market Cap แตะ หนึ่ง ล้านล้านบาท ขณะที่มุมมองของนักวิเคราะห์ต่อการปรับโครงสร้างธุรกิจครั้งนี้ มองว่าการปรับโครงสร้างใหม่เป็น Holding Company จะทำให้คล่องตัวและมีประสิทธิภาพในการดำเนินงานมากขึ้น โดยการปรับตัวจากแบงก์สู่ฟินเทคเป็นปัจจัยบวกอย่างมีนัยสำคัญในระยะยาว แต่ระยะสั้นยังไม่เห็นผลของการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างมากนัก โบรกส่วนใหญ่จึงยังไม่ได้รวมผลจากการปรับโครงสร้างธุรกิจครั้งนี้เข้าไปในประมาณการ เพียงแต่ระบุว่าจะเป็นอัพไซด์ส่วนเพิ่มในอนาคต นอกจากนี้หาก เอส ซี บี เอ็กซ์ บรรลุเป้าหมายในตลาดบัตรเครดิต สินเชื่อทะเบียนรถ และสินเชื่อส่วนบุคคล จะสร้างแรงกดดันต่อผู้ประกอบการในตลาดปัจจุบัน และการปรับสร้างธุรกิจจะเป็นการนำร่องให้แบงก์อื่นขยับตัวตามได้ ด้านความเห็นใน ไอ เอ Consensus ส่วนใหญ่แนะซื้อหุ้น SCB ให้ราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท คิดเป็นอัพไซด์ราว เก้าเปอร์เซ็นต์ แม้ระยะสั้นอาจจะยังไม่เห็นผลของการเปลี่ยนแปลง แต่เชื่อว่าการขยับตัวของ SCB จากแบงก์สู่ฟินเทค จะเป็นปัจจัยบวกอย่างมีนัยสำคัญในระยะยาว เรียกได้ว่ายักษ์ตื่นครั้งนี้น่าสนใจอย่างยิ่ง และจะปลุกให้เพื่อนยักษ์ในกลุ่มแบงก์ตื่นตามได้หรือไม่ เป็นอีกประเด็นที่น่าติดตาม